โอเค วันนี้เราก็จะมาดูนี่ skin Minecraft กัน ไป ไป มา อันนี้อันเดิมไหม เออเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ใช่ใช่ใช่ อืม อืมเหมือนเดิมอันนี้อันเดิมนะ อืมโอ้โห จะตีรัวไปไหนเนี่ย เอา อืม โอ้ย ต่อไปอะไรอีกอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตีด้วยอือหือ อือหือ โอ้โหดูออกมากัน มาดิรู้เปล่าใช่หรือเปล่า นี่แน่มาดิ เออเออ เออ โอ้อ้าวเหมือนเดิมอีกเหรอ โอ้ยทำไมเสียงมันแรงจังเลยเนี่ย อ่า มาดิอือหือ โอ้ โอ้กรีดร้อง กรีดร้องเหมือนสายฟ้าในหนังเดอะฟาสไม่ใช่ โอเคโอ้โห ขึ้นเสียง โคตรเท่อ้าวพังละอ่า อ้าว อ้าวนอนเหมือนเดิม อืออะไรวะ แค่นี้เอง อ่ะ อะไรอ่ะ จะหลับแล้วนะจะหลับแล้ว เวลานับถอยหลังนะอุ้ย ตัวมันคือแข่งสร้างรถนั่นไงแข่งสร้างรถไถ ไม่ใช่